มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกล ดำเนินการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567 งานขุดลอกลำน้ำคลองห้วยสน โดยได้ปฏิบัติงานถากถาง ถอนตอไม้ ขุดลอกและตกแต่งคันดิน ผู้ได้รับประโยชน์จำนวน 214 ครัวเรือน ประชากรจำนวน 673 คน ณ บ้านสน ตำบลสะกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกอภินันท์แสงทองตัดต่อภาพ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
ว่ามีความรู้สึกยังไงกับโครงการขุดลอกลำน้ำของนพค54ครับผม
รู้สึกว่าดีมากเลยครับ ที่หน่วยงานนปค 4มีโครงการขุดลอกลำน้ำมาที่หมู่บ้านชุมชนของเราครับผมรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ